สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพทุกท่านครับ เช้านี้เป็นเช้าวันที่ 15 กรกฎาคมครับ พ่อใหญ่ชายสิพาไปยามเบ็ด หลังจากมื้อวานพ่อใหญ่ชายใส่ไว้บาดนี้ก็บ่ได้ยาม เพราะว่า ฟ้าฮ้องครับ ก็บ่แม่นบ่ได้ยามก็ได้ยามอยู่แต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่าฟ้ามันฮ้อง เช้านี้ก็เลยสิไปยามกันเลยครับ เมื่อคืนก็ได้ปลาดุก2 โตวกับปลาเข็ง ปลาเข็ง2 โตวครับ พ่อใหญ่ชายก็ใส่ไว้นี่ละ หน้าเจ้าของนี่ละครับ บ่ได้ไปหากินนาผู้อื่นดอก นี่ใส่ไว้นี่ นี่ครับ เงียบบ่มีครับบ่ติด ยายแป้งกำลังหดบักแตงเพิ่นบักแตงสร้างครับ บ่แม่นบักแตงกวาเด้อเป็นบักแตงสร้างบักแตงล้านแบบสมัยก่อนนั่นแหละครับ เพิ่นบักแตงล้าน กำลังงาม เดี๋ยวจักหน่อยก็ขึ้นข้างแล้วก็สิเก็บขายบัด เดี๋ยวไปเรื่อยๆครับ นี่แหละสภาพบรรยากาศนาพ่อใหญ่ชายเขานาพ่อใหญ่ชายครับนี่ ก็รู้สึกว่าปีนี้ดีอยู่ดีกว่าปีกายหลายเติบอยู่ครับ ปีกายหญ้าหลาย นี่ครับ ปีนี้หญ้าบ่มีหรอก เขาก็ดีเติบอยู่ เงียบครับ บ่ติด หลังนี้ก็เงียบ อ้าวอีหยังดึงมันไป หลุด ขึ้นบ่ได้มายาม ฟ้าฮ้องบึมบัมบึมบัมอากาศก็ฮ้อน ฝนทำทาคือสิตกแต่ว่าก็บ่ตก อากาศฮ้อนเบิดมื้อครับ ฮ้อนจนว่าเกิดผดเกิดตุ่มพุ่นละ ก็เงียบ มีก็เงียบ เอ้าปลายังมาตีเบ็ด เพื่อห้อยปลาเขาแตกอีก โอ้ย ได้ปลาดุกครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับปลาดุกครับ นี่ปลาดุกครับตัวใหญ่ตัวกำลังงามๆนี่ โอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน นี่ครับพี่น้อง โตกำลังงามๆเลยโตอ้วน ปลาดุกนาครับ เดี๋ยวพ่อใหญ่ชายปลดก่อน โอ้มันเสานี่มันนะครับ ได้ปลาดุก โอ้ กินแบบนี้บ่มีหลุดครับ นี่ ใส่ถุงหมัน ได้ละหนึ่งแต้ม หนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม หมันละครับบัน เดี๋ยวไปรุ่นต่อว่าสิมี ไปรุ่นสัตว์ใหญ่บ่ ไปต่อครับพี่น้อง ไปดูซิว่าจะมีสัตว์ใหญ่หรือเปล่า อ้าว หลังนี้เบ็ดคือโกง มีหยังบ่ เอามีอยู่ครับพี่น้อง ปลาดุกอีกแล้วครับ นี่อู้มือนี่หมันปลาดุกครับ นี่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  นี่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  อุ้ย หยุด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 เดี๋ยวขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา นี่ นี่มันได้จังซี่ นี่เดี๋ยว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  นี่ครับพี่น้อง ปลาดุกตัวงามๆเลย โอ้เศร้านี่มันปลาดุกครับสองตัวล่ะ ได้สองแต้มสองแต้ม โอ้ยผมว่าสิบติด อุ้ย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 เดี๋ยวก็ตบหัวเอา พมือใส่กกหูจักบาทเด้ ไปพี่น้องไปยามต่อปัน มาแล้วได้แล้ว ได้ปลาดุกสอง หลังนี้เงียบ บักหอยเซอรี่หน้าพญายไส้หลายหลาย มันไปลงรีเทือละเป็นสอบพุ่นละพี่น้อง จะว่าเวลาใส่เบ็ดนี่ต้องใส่เงี้ยจมบ่ได้เด้ครับใส่เป็นเงี้ยใส่เดือนนี่ ใส่จมลงไปหลายๆนี่บ่ได้ ต้องใส่เงี้ยสูงขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้พ้นบักหอยนะครับมันจังลอยขึ้นมากินบ่ได้ นี่ก็เงียบครับ เงียบเลยเงียบเลย ทั้งนี้ก็เงียบ หลังนี้ก็เงียบ นี่ตะกี้ มองนี่ก็เกิดเขาเกิดดีอยู่ได้ครับ เขาเกิดเบิดนั่นล่ะ บัดนี้พ่อน้ำมา บักหอยเชอรี่มันกินเขาไหม กินเขาจนเขา ว่างลงไหม พูดอะไต่ขึ้นไปไข่อยู่เทิง นี่ ไต่ขึ้นไปไข่อยู่เทิงอันนี้ก็มีนะนั่นนั่นหัวหอย นี่ พูดเพิ่นขึ้นไปไข่ พูดอะ แท้คือหยังบักหอยอันนี้ ออกลูกปีเลยจะเทือบุ่น ทำลายมันก่อน โอ้ โตทำลาย เดี๋ยวจับไปเห็ดน้ำมักเบิดซะเลย พยายามต่อครับพี่น้อง นี่ก็เงียบบักหอยเชอรี่กินเบิดนั่นแหละเงียมัน แต่ใส่เงียถึงดินนี่บ่ แป๊บเดียวครับ มันสิกินจนบ่ยัง ปลาบ่ทันหรอก ปลามาบ่ทันมันกินก่อน เช็ดบักหอยก่อน หอย หอย หอยมีประโยชน์แต่ก็ให้โทษ หอยแบบนึงก็มีประโยชน์อยู่ มีประโยชน์มีทั้งโทษนั่นละ หอยหยังบุญ ดังนี้ตีเงี้ยขึ้นมา ยุงเทิง เงียบ พี่ทางนี้ก็ตีเงี้ยขึ้นมาไว้ทั้งเทิง เดี๋ยวพอนี้ใส่ยังสีมาเก็บเอา ทางนี้ก็เงียบ ทางนี้เป็นไรเงียบ เงียบเชียบ ทางนี้ก็เงียบ หลังสุดท้าย นี่ใส่เบ็ดบ่หลายครับ ใส่เบ็ดประมาณ20 กว่าขั้น นี่ หลังสุดท้ายก็เงียบครับ เดี๋ยวครับวันนี้ไปสรุปผล อยู่ข้างหน้า นี่ถ่ายเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยครับ ไปสรุปผลอยู่เที่ยงหน้า พอได้แกงพอได้ปนอยู่ดอกครับ หาอยากหากินแบบพ่อยิงไส้ทีนะครับ มันก็ได้บ่มันก็บ่ได้ บ่มีการจัดฉาก เขาว่าคือบ่ไปซื้อปลาอยู่ตลาดมาเสียบเบ็ดไว้แล้วไปทายเอา เพราะว่าโอ้ยไปเฮ็ดนี่อย่างแนวนั่นตัวคนว่า ตัวเข้าเจ้า จะไปหาตัวเข้าเจ้ามันบ่ดีเอาแบบบ้านๆโลด ได้ก็ได้ บ่ได้ก็บ่เอา แต่ว่ามื้อนี้ได้อยู่ครับ เดี๋ยวไปสรุปผลอยู่เถียงนาครับ เมื่อคืนได้ยินเสียงปลาดิ้นอยู่นี่ว่ามันติดเบ็ด มันบ่แม่น นี่แหละครับ สภาพเถียงนาพ่อใหญ่ชาย มื้อวานก็ไปเกี่ยวหญ้ามาไว้หลาย กินบ่เบิดดอกงัว นี่ก็เฮือนพ่อใหญ่ชายครับ เดี๋ยวมาสรุปผล เอ้า ตาย ปลาเข็ง เดี๋ยว เทน้ำออกก่อน นี่ครับ ปลาได้เมื่อคืน ปลาดุกสอง ปลาเข็งสองตัว ตัวหนึ่งตาย นี่ได้วังหันอีกสองครับ ปลาดุก นี่ครับพี่น้อง กำลังงามๆ มีแต่ปลาดุกนาล้วนๆ ครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีส่ำนี้นะครับเด้อ ฝากขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาเบิ่ง ฝากกดติดตามให้พ่อใหญ่ชายเนี่ยครับ กดติดตาม กดแชร์ กดรูปเขายกนิ้วโป้นำนั่นล่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพ่อใหญ่ชาย ช่องน้อยๆ อ้อจอไอแจะ อยู่หากินอยู่เมาะๆ แมะๆ จั่งซี้ล่ะครับ สำหรับคลิปนี้มีส่ำนี้นะครับเด้อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ